สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ล่ะก็ออกมาเบิ่งไร่เบิ่งนาเด้อพี่น้อง โอ้ฝนตก แต่วานนี่ เมื่อวานก็ตกเมื่อคืนนี่ก็ตก
ไปหา
น้ำ โอ้เต็มไร่นาเลยพวกพี่น้อง โอ้น้ำอ่างเต็มไร่นาเลย โอ้ โอ้ พอออกมาออกมาหา งมกระปูงมหอยก็บ่ได้จักโตบ่ได้มี อึดอยากขนาดเลยบ่มีฮอดกระปูบ่มีฮอดหอยในทุ่งนากะแต่เก่าตอนยังน้อยนะบ่ได้อึด โอ้ มีแต่ไร่นา ออกมาเบิ่งไร่เบิ่งนาฮอดยามไร่ยามนาเลย พี่น้องเอ้ยไผก็ตกกล้าไผก็ ดำนาก็มีบางคนเขาได้กล้าได้น้ำเขาก็ดำเลย
บ่เฮ็ดปวกบ่น้อย
มีบ่เห็ดปวกมี
จักคือบ่เฮ็ดคลิป แกง
หาเบิ่งเห็ดปวกอยู่เมนเจ้าว่ามี เออ
งานเข้า
ในดอนนี่หาเขี่ยเบิ่งดูหาไม้เขี่ยใบตองกงดู เออ กกงนี่เมียว กกคง มีมีป่ามีดอนมีกกกงใน ทุ่งนา เข้าไทยหุดแล้วมื้อนี้ นากะ ฮะ
เฮ็ดบ่ไหว
ฮะ ได้ นี่ได้หอยจักโตบ่นี่ บ่ได้จักโตหอยกะกระปูกะบางมี กูเว้าเลยนะ มันบ่มี
นี่ก็เขตหน้าเฮา
หึ เขาดำนะพี่น้องนะ ดำเนี่ยได้กาได้น้ำนะ นี่ เอากาเรือไว้ตุกหนึ่ง นี่
จะดำไหม
ก็เขตหน้ามึงเลยเนี่ยนี่
ในดูลายเอา
เฮ้ย เขาดำนาแล้วพี่น้อง กกโดบ่แม่นนะ ฮะ ดำไห้ดำนาแล้วพี่น้องเอ้ยยามไห้ดำนา ไผก็ออกไห้ออกนาไทยหุด ตกกา ดำนา ก็หน่อไม้นี่ก็ มันมีหน่อหน่อไม้เปีย หน่อไม้เพกหน่อไม้
สำคัญ สัวการ
ก็กอใหญ่เถอะ
การได้ฟังว่า เราไม่ได้รักกันแค่นั้น
เออเออแล้วก็ดำห่างเนาะเราบ่ได้ดำถี่เนาะ ดำพอดีแล้วก็ บ่ห่างบ่ถี่ซะ โอ้น้ำจนล้นไหนาแล้วคือบ่ปล่อยระบายออกมันล้นมัน คันคันนาลุ ตัวนี้หัวนี่นี่จะบ่มีน้ำ มีบ่อนหัวให้
คันใหญ่ๆอย่างนี้
เขียวงามเลยนี่บ่ โป่งใบเนี่ย ดำก่อนให้ ออกมาให้มานะพี่น้องเอ้ยมื้อ บรรยากาศก็ อึมครึมพอดีอากาศเย็นสบาย อากาศบริสุทธิ์ ขนาดเลยอยู่นาอยู่ไร่ บ่มีมลพิษ ว่าสิมางมหอยงมกระปูก็บ่ได้เห็นจักโตหมดยามหมดสมัยแล้วบ่มีฮอดกระปูบ่มีฮอดหอยนี่สมัยควายเล็กที่บ่บ่บ่มีกระปูหอยก็ตายมันถูกควายเล็กเหยียบตายบ่มีฮอดไข่หอยกะกระปูกะกี้สมัยควายบ่แม่นควายเล็กตะกี้ควายอืมเป็นเป็นควายซีนควายกินได้บ่ได้อึดตะกี้ตอนยังน้อยเฮ็ดนาหอยปักกัวกระปูเตะทิ่มเหยียบทิ่มก็บ่
ทำไมวะ หลังอะ
หมดตะกี้
กระจายรถ
เฮาสิไปใช่อีกแหละชวนกูมาก็สิไปอีกเลยมาจังมาก็มาอยากไปจากเมื่อก็เมื่ออีกเป็นบ้าจักสิพาไปทางใดเมนโอ้บักนี่
ซื้อมังแงว
กูละเมื่อยเนี่ยไปซื้อมาแง้วบ่ซะเออไปโอ้ว่าธรรมชาติพี่น้องโอ้บ้านนาอากาศเย็นเย็นสบายโอ้งามอึมครึมโอ้
มาดูกุญแจ
พอดีเลยบ่ฮ้อนอากาศจังคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นี่เด้อกดกระดิ่งพร้อมเด้อพี่น้องพอพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้อง